ค่ำมาแลงมายากแลงยากง่าย หาแนวอยากแนวกินรอคุณสามีนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ชีวิตคนเฮ็ดงาน มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูหยังวะติ สิเฮ็ดเมนูกะหล่ำผัดน้ำปลา แล้วก็กะเพราหอยเชอรี่จ้า ก่อนอื่นเฮาก็มาเริ่มเด็ดใบโหระพากันก่อนเลยเนาะจ้า แล้วจั่งมาหั่นหอยเชอรี่ไว้จ้า เว้าอีกก่อนพี่น้อง หอยเชอรี่นี่ก็เป็นหอยที่เอามาจากบ้านจ้าพี่น้อง กิน 8 เดือนแล้วก็ยังบ่หมดอยู่จ้า <laughs> แนวกินเอามาแต่บ้านเฮาเนาะ
โขลกกระเทียม โขลกหมากเผ็ดจ้ะพี่น้อง กระเทียมนี่ก็สิตำหลายแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะ เพราะว่าสิแบ่งตักออกไว้ถ้าผัดกะหล่ำนำ
บ่ต้องตำมุ่นปานใดเด้อ เอาให้มันมีตอนโขลกเขลกนี่แหละ มาจ้า บัดนี้มาผัดกะหล่ำกันเลย ครั้งแรกเด้นี่หญิง มักกินแต่ว่าบ่เคยเฮ็ดเลยจ้ะเมนูนี่ บัดทีนี้กะหล่ำมันเหลือในตู้เย็นก็เลยเอามาผัดน้ำปลาลองเบิ่งก่อนนะ โอ้โอ้ น้ำมันหอยพอคือโลลงอุบาทว์แท้ ขออภัยในความน้ำเจิงเลิงเด้อหญิง เพราะว่าน้ำมันหอยฉันเหมิด ฉันก็เลยเติมน้ำเปล่าลงไป โคเลโคเล ยวกยวกโลดแล้วเนาะ เทเอาน้ำนัวมันโลดแหละ <laughs>
ผัดไปจักหน่อยเด้อหญิง บ่ต้องผัดให้มันโดน มันสิเละ เอาแค่แบบว่าพอยวบๆ มันจั่งกรอบๆ หอมๆ น้ำปลาหั้นนะจ้ะ การเจียวกระเทียมของเฮานี่ก็สิเพิ่มความหอมได้หลายเติบเด้อหญิง ลองเฮ็ดเบิ่ง แซ่บอยู่เด้จ้ะ เฮ็ดเทื่อแรกก็ได้ ผัดกะหล่ำแล้วแล้ว บัดทีนี้เฮาก็สิมาผัดกะเพราหอยเชอรี่ของเฮาต่อเด้อหญิง ผัดพริกผัดกระเทียมจนกลิ่นมันหอกจนจามออกๆ พู้นละเด้อหญิงเด้อ แล้วเฮาจั่งใส่หอยเชอรี่ลงไป เติมน้ำมันหอยที่จ่าวน้ำของเราคือเก่านะจ๊ะ ปรุงรส ผงชูรส น้ำตาล รสดีนะจ๊ะ น้ำนี่อย่าเพิ่งใส่หลายเด้อหญิง เห็นบ่หม้อของฉันนี่จวงลวงอยู่ เพราะว่าน้ำจากหอยมันก็ออกมาอีกหั้นนะ มีไผเคยกินคือกันบ่น้อ กะเพราหอยเชอรี่ เอาไปตำเอ้ย เอาไปก้อยเอ้ย ก็หลากหลายเมนูแล้ว มื้อนี้ชายเหวงก็เลยบอกผัดกะเพราหั้นนะกินว่าซั่น ก็เลยมาลองผัดนี่แหละจ้า แต่บ่แม่นเทื่อแรกดอกหญิง เคยผัดกินหลายรอบแล้วก็แซ่บอยู่จ้า แต่อาจสิเหนียวนิดนึงเด้อหญิงเด้อ เหนียวติดแข้วเป็นตาหน่าย <laughs> คำเตือน ท่านไหนแข้วไม่ดี ไม่แนะนำเมนูนี้ แข้วท่านอาจจะหลุดได้ <laughs> โอ้ย หาเว้าหาว่าไปเนาะ ฉันก็ได้ มา มา มากินแซ่บๆ นำกันจ้า ข้าวหุงเฮาก็หุงสุกฮ้อนๆ พอดีจ้ะพี่น้อง ตักเสิร์ฟให้ชายเหวงจ้า ขณะนี้เวลา 2 ทุ่ม เฮ็ดจั่งใดหญิง ตอนแรกว่าสิบ่กิน ท้องมันฮ้องจอกๆ อยู่ ก็ไปค้นไปง่ายหาแนวกินในตู้เย็น ก็เหลือแต่ผักกะหล่ำกับหอยเชอรี่นี่แหล้ว ก็เลยมาหุงข้าวผัดกะเพรากินก็แล้วแลงตั๊วเนาะ ง่ายๆ <laughs> อันนี้แหละเนาะ ที่มาของคำว่าพรุ่งนี้ค่อยลดเนาะหญิงเนาะ <laughs> คำว่าลดความอ้วนบ่มีจริงเด้อหญิงเอ้ย หิวตอนใดก็ผันเฮ็ดแนวกินกินตอนนั้น งืดอยู่ เบิ่งหุ่นแต่ละคนโลด จักสิว่าจั่งใด เป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง กับทางพี่ๆ น้องๆ ที่เฮ็ดคลิปเรียวครบ 2 เดือนแล้วจ้า ที่ฉันลงมือทำลงคลิปอย่างสม่ำเสมอ เป็นใดล่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ย ยอดวิวบ่มีกระเตื้อง ท้อแท้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ก็คิดไว้แล้วว่าสิเฮ็ดให้มันสม่ำเสมอ ลงมือทำต่อเนื่องก็สิสู้ไปนี่แหละจ้ะ บางทีก็เหนื่อยก็ล้าอยู่ ลงคลิปไปก็บ่มีผู้ใดเบิ่ง ไลฟ์สดกินข้าวแลงสองผัวเมียก็มีแต่พี่แต่น้องเฮามาเบิ่งสี่ห้าคนหญิงเอ้ย ลางเทื่อก็บ่มีฮอดคนมาเบิ่ง จักสิว่าจั่งใด สู้ไปเฮ็ดไปนี่แหละเนาะจ้า มาฝอยส่ำนี่ล่ะ ขอลาไปก่อนเด้อ